มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
อืม
จะตั้งไข่ไม่พัดจะยืน
<laughs> อะไรยืนค่ะ ยืนเลย
ยืนไม่ได้หรอกยืนมัน
แต่เขาท่าเนี้ยหลายครั้งละ
เขาจะตั้งไข่เขาจะยืนเอง หนูมันไม่มีที่เกาะนะลูกหนูก็จะเอาแบบชนิดว่าไวไปเปล่ามามานี่
<laughs> มันไปหายายค่ะ
น่ะจะยืนจะเดินมา เออ หนูจะเดินมาเหรอ เดินไม่ได้ อ่ะเดินไม่ได้ ไหน น่ะไง ลงไปก่อน เขาอยากยืนอ่ะเขาไม่อยากนั่ง หาตัวทีวี โอ้ยเอียงมาให้
<laughs> ปาก
ดูดู มามาหอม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 นะหอมนะ ชื่นใจทำไมต้องทำ หมาน้อยอ่ะ แต่ชอบทำ
มันมีมันมีต้องใช้เทปพันเกลียวอ่ะ
อาจจะต้องใช้นะพ่อ
ค่ะว่าไงคะ
มันมีเกลียว
มีนะ
อืม
เอาอ่ะ
กาวไม่ต้อง ใช้แต่เทป
โอ้โห ดูทำปะ ทำท่า เกรง เป็นเกรงเกรงอ่ะ <laughs> โอ้ยตัวเด็ก
ทำไมต้องทำอย่างนั้นดูทำใหญ่เลย โอ้ยยายขำชอบใจ